ความรักที่มีให้เธอแม้ไม่เคยสำคัญ แต่หัวใจกล้าประกันไม่เป็นรองผู้ใด ถึงแม้ว่าในวันนี้เธอไม่เคยจะให้ใจ ก็ยังรักเดิมๆ
การเสียวฟันนะคะจะเกิดขึ้นร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือก และเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ปัญหาทั้งสองจะรุนแรงขึ้น จึงควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum สูตรใหม่ ช่วยดูแล สอง ปัญหาได้ในหลอดเดียว ด้วยเทคโนโลยีไมโครโฟมที่จะช่วยทำความสะอาดได้ลึกถึงร่องเหงือก ช่วยลดการเสียวฟันและดูแลเหงือกได้ดียิ่งขึ้น เห็นผลได้ใน สอง สัปดาห์
ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ
Sensodyne Sensitivity and Gum
มาแล้วครับพี่น้อง All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย ใหม่หมดหัวจรดท้าย เครื่องใหม่แรงถึง
พึ่งได้
กินน้ำมันนิดเดียว เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Mitsubishi Motors.
ชมแนะนำใหม่ Enfagrow A plus C Bio
นมสูตรเฉพาะที่แม่อย่างชมมั่นใจและแนะนำ ใหม่ Enfagrow A plus C Bio นมที่แม่อย่างชมมั่นใจ
ปัญหาจุบจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพร ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ